สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสื้อผ้าในร้านเรานี้เรียกว่าเสื้อผ้าสไตล์อะไรคะ
เป็นสไตล์แบบฟิวชั่นใช่ไหมคะ นี่คือสไตล์อะไรคะ
เหรอ
mix and
Mix and Match
match แต่ก็ไม่ค่อย match <laughs> และลองดมกลิ่นวันนี้มีความแบบเหม็นอาบ
จริงด้วยอ่ะ
อย่างเสื้อผ้าพวกนี้เราไปได้มาจากไหนอ่ะ
โอ้โอ้อยากรู้มาก
ก็ตายดีบ้างตายร้ายบ้างนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกอะค่ะ
ตายดีได้ตายร้ายเสียอย่างนี้อ๋อ
ใช่อย่างนั้นอ่า
เดี๋ยวนี้ได้ควรจะไปใส่กับอะไรด้านในอ่ะ
ใส่กับผ้าอนามัยค่ะ ถ้าแบบว่านางมีรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ว่าใส่พอเพราะว่าต้องความความบางเบา
เพราะว่ามันมันผ้าขาวด้วยเนาะ
เป็นผ้าขาวค่ะ
เออ
อุ้ยอันนี้ดีเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมาะไปเนาะ
ใส่นอน
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้มีความขาย เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่
หรอ
แต่ว่าด้วยความเหม็นของวันนี้มีความอาบก็
า อืม
ร้อยห้าสิบ
หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถอะไรขนาดนั้นน่ะ
นาง นางอยากขายง่ายนาง
ลด ลดเพราะความอับอย่างนี้เหรอ
หรอ
เพราะความเหม็นอาบง่ายแล้วแต่ตัว
แป๊บแป๊บนะเหม็นทุกตัวเลยนะ
เออเนาะ
ลดหน่อยดิ
ร้อยห้าสิบเหรอ
นางเซ็งร้านใหม่อ่ะ
อืมเซ็งร้านใหม่เท่าไหร่คะสรุป
ร้อยห้าสิบนะ
นางบอกเลยว่านางขายในราคาแพงแต่วันนี้คือว่าตู้เสื้อเพื่อนแล้วก็เธอก็ติดตามนี่รัฐบาลเทส ไม่ใช่เลยนะ
เที่ยวไทย
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ใช่นี่คือเทยเที่ยวไทยเด้อแล้วนางก็ติดตาม
เออ
ดูอ่ะลูก
นางก็ ยังไงคะให้ฟรีไหมคะให้ฟรีไหมคะ
อย่าเลยอย่าเลย
ฟรี
ให้ฟรีไหมคะ
ฟรี
ตบมือ
อ้าเย่
จริงเหรอ
ฟรีค่ะ I love you ค่ะ
เลิศมาก
โอ้ยเนี่ยเนี่ยตอนแบบตั้งเต็นท์อย่างเงี้ยก็ใส่นี้แบบบนอ้าวใช่ใช่ใช่
เออเออเออเป็นอย่างงานเละเละเทะเทะเออเออนางพูดอะไรอ่ะนางพูดอะไรอ่ะ
เป็นอย่างงานเลยเลยเท่ๆ
นางพูดอะไรวะ
เออเออเป็นอย่างงานเลยเลยเท่ๆ
หรอ ไม่ต้องไม่ต้องให้ฟรีหรอกมันร้อยลดละเลยร้อยหนึ่ง
เลือลงเลยเหรอไม่เอาให้เลยเพราะว่าฉันรักนางไงเพราะว่านางคือป้าป้าป่อมป่อมไงเด้อเออ
อะไร นะ
นางชื่ออะไรนะลืมป้าป้าปอมแปมไง
อะไรพูดป้าป้า